การที่เรา จะกำจัด ตัวโกรธ ตัวพยาบาท <coughs> ผู้โกรธเขาได้ไหม มีวิธีแก้อยู่ วิธีที่หนึ่งก็คือ ให้ใช้ความเมตตา คือมีความสงสารเขา อยากจะให้เขา มีความสุข แล้วอีกประการหนึ่งก็คือการให้อภัย การให้อภัยโทษเขาจะด่าเขาจะว่า เขาจะทุบจะตีเขาจะเบียดเบียนเรา ก็ให้อภัย เราต้องทำจากน้ำใจของเรา ไม่ใช่ว่า คิดเอา และการที่จะทำได้เราก็ต้องมีเหตุผล การที่เราไปยึดบัก เขาด่าเขานินทา เรานั่น เราไปยึดถือเอา ว่า รูปนี้เป็นเรานั่นเอง ไปหลงยึดเอาธาตุทั้งสี่ ว่าเป็นเรา เราต้องมีความเห็นตามที่พระพุทธเจ้า สอนไว้ ไม่มีเรา นี่เป็นเพียงสมมุติ มีเรามันก็มีเขา ไม่มีเราไม่มีเขา ใครๆก็ตามที่มีรูปมีร่าง จะเป็นเพศหญิงเพศชาย สื่อนั้นชื่อนี้ มันก็เป็นสมมติ เราก็เหมือนกันที่มีชื่อก็เป็นสมมติ เราสมมติแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ หรือบางทีเป็นเด็กพอคลอดออกมาก็ต้องไปขึ้นทะเบียน ขอสูติบัตรที่ใบเกิดมาไว้เป็นหลักฐานว่าลูกของเรา นั่น เป็นสมมุติเป็นบัญญัติตั้งแต่มีใบเกิด แต่ถึงไม่มีใบเกิด เป็นบัญญัติแต่เราเลี้ยงอยู่ตั้งแต่เล็ก ชาวบ้านชาวช่องที่อยู่ใกล้ชิดเราก็เห็นอยู่ว่าเราเลี้ยงไว้ แล้วคน เด็กคนนี้เราเกิดมา เขาก็รู้เขาก็เห็น ว่าเป็นลูกเราเขาสมมติอีก ลูกเราหลานเรา มาทางนั้นสมมติ อันนี้ที่เราไปติดอยู่ในสมมุติ โดยไม่คำนึงถึงเหตุผลจึงเอาไปไม่ได้ เมื่อมีอะไรมากระทบเรา เราก็ต้องโต้ตอบไป การที่โต้ตอบไปนั้น ตัวธรรม มันเกี่ยวข้องกันมากเหลือเกิน ด้วย โมหะความหลง หลงไปยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นเรา หลงแล้วนั่น ที่เขาด่านั้น ที่เขานินทา เรา เลยเราก็ไปติดอัตตา ธิปไตย เอาไปทำอีกตัวหนึ่ง อัตตาธิปไตยคือว่า ตัวเราเป็นใหญ่ เรายึดถือตัวเราเป็นใหญ่ ตัวเรานี้ถูก กองกระตัวตามอีกว่าผู้ที่ยึดถือตัวตนอยู่เป็นประจำติดอยู่ในตัวตน ท่านเรียกว่าสักกายทิฏฐิ คือมีความเห็นผิดว่าขันธ์ห้านี้เป็นตน มันเป็นสักกายะ ความสักกายะนี้ ผู้ใด ยังสละไม่ได้ ก็ไม่มีโอกาส ที่จะผ่านพระนิพพานขั้นต้น ขั้นต้นคือพระโสดาปัตติผล นี่มาเรามีความปรารถนา ประสงค์ที่พระนิพพาน เราก็ต้องกำจัด ตัวสักกายทิฏฐิ การจะกำจัดมันได้ ก็ได้เห็นตามความเป็นจริง ว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เรา รูปก็เป็นรูปเป็นกาย ประกอบด้วยธาตุสี่หรือธาตุหก ธาตุหกก็เพิ่ม ธาตุ อากาศธาตุวิญญาณธาตุทำอีกสองธาตุ วิญญาณธาตุก็คือธาตุรู้ อากาศธาตุก็ช่องว่างในร่างกายของเราก็มีเยอะแยะ ตลอดถึงกระทั่งลมอากาศหายใจเข้าออก มันก็เป็นพวกอากาศธาตุ เรียกว่าธาตุหก หรือที่เรียกว่าวิญญาณโลก รูปวิญญาณคืออะไรมากระทบกายแล้วรู้ วิญญาณเรารู้เรียกว่า กายวิญญาณ ทุกข์เกิดขึ้น เวทนาเกิดขึ้น ก็เรียกว่าเวทนา ตัววิญญาณรับรู้ทั้งนั้น สัญญาเกิดขึ้นก็ตัววิญญาณเอง สังขารคือการปรุงแต่ง ต่างๆให้มากขึ้น ก็ตัววิญญาณ วิญญาณนี้เรียกว่าวิญญาณธาตุธาตุคือธาตุรู้ แต่มันรู้ว่าอะไรกระทบกาย อะไรจิตรับเข้าไปอะไรจิตติดจิต ฉะนั้นตาเห็นรูป แล้วก็ พอตาเห็นก็ส่งไปที่จิตที่วิญญาณ วิญญาณก็รับรู้ว่าตาเห็นรูป การที่เห็นรูปรูปอะไรรูปช้างรูปม้ารูปคน ที่รู้ว่าเป็นรูปช้างรูปม้ารูปคนนั่นสัญญา คือสัญญาที่เรา จดจำเอาไว้ เรียกสัญญาที่ชื่อนั่นชื่อนี่ก็เช่นเดียวกันเป็นสัญญา การที่เราอ่านหนังสือไทยออก ก็เป็นสัญญา ที่เราเคยเรียนเคยท่องเคยขีดเขียนมา จนสอบไล่ ประถมได้มัธยมได้ เขาสัญญา ถ้าทั้งหมดมันเป็นเราตรงไหน ตั้งแต่รูปก็รู้ว่าประกอบด้วยธาตุสี่ หรือธาตุหก แล้วก็เวทนาทุกข์บ้างสุขบ้างไม่ทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง มันเราตรงไหน เวลามันทุกข์ขึ้นมา เราทำให้มันหายได้ไหม ไม่ได้นอกจากอดทน หมดระยะของมัน มันก็ดับเองหรือ เมื่อจิตมีสมาธิแก่กล้าแล้วด้วยวิปัสสนาละ ให้มันดับได้ ทุกข์ ให้สุขไม่มีใครละเพราะมันสบาย ที่ไม่ละนั่นแหละติดสุขเวทนาอีก ตัวที่ไม่ละ นั่งพอใจในสุขที่เกิดขึ้น ติดสุขเวทนา ติดสุขเวทนา ก็ ไป ตายก็ไปเกิดที่สุคติ ไม่เป็นอื่น ไม่เป็นอย่างนี้ พอสัญญา ก็รู้แล้วความจำ รูปเวทนาสัญญาสังขาร การที่เราโกรธนิดหน่อย แล้ว มันโกรธมากขึ้น จนลั่นออกวาจาไปด่าตอบเขา นั่นคือสังขารตัวปรุงตัวแต่ง หรือที่มันอยู่เฉยๆจิตว่างๆไม่มีอะไร มันน้อมนึกคิดถึงเรื่องอะไรอะไรมา นั่นเป็นตัวสังขาร ตัวนึกคิด ตัวปรุงแต่ง ตัวสังขาร เราต้องเรียนรู้จริงๆนั้น ถ้า เราที่ไปโกรธก็เพราะโมหะหลง แล้วที่ติดอยู่ในตัวตนอย่างแรงว่า เรานี่วิเศษเรานี่เก่ง เรานี่มีความรู้มากอะไรเหล่านี้ นั่นตัวมานะ ก็ มาจากความเห็นผิด ทิฏฐิ ความคิดเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด จึงทำให้เกิดมานะขึ้น มานะ เราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราต่ำกว่าเขาเนี่ยมานะ คือ ใจของเรานะมันว่าอย่างนั้น เราเรียนรู้อย่างนี้ การปฏิบัติธรรมต้องเรียนรู้อย่างนี้ แล้ว ละพวกขันธ์ทั้งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ เกิดจากรูปจากเวทนา จากสัญญาจากสังขารจากวิญญาณต่างๆ เราก็ละพวกเหล่านั้น การละ คือเราไม่เอา ให้จิตของเราไม่มีเรื่อง การที่จิตไม่มีเรื่อง จิตมันว่าง แล้วก็โปร่ง เพราะเราปล่อยเราวางมันคือละมันปล่อยวาง ปล่อยวาง ว่างโปร่ง หยุด นิ่ง สงบ เจ็บตัว เมื่อเราทำได้อย่างนี้ นั่นแหละ โอกาสที่เราจะได้เห็นขันธ์ทั้งห้าดับ ดีขึ้น หรือถ้าเราสกัดกั้นอย่างนี้อยู่ด้วยสติแก่กล้า ประกอบกับปัญญา มันเกิดไม่ได้ที่สังขารก็เกิดไม่ได้ที่เวทนาก็เกิดไม่ได้ที่รูปก็เกิดไม่ได้ จะเจ็บจะปวดอะไรมันเกิดไม่ได้เพราะสติเกิดกล้า แล้วก็ เมื่อเราละมัน จิตมันลุกความสำนึกขึ้นเกิดความเบื่อหน่าย ต่อขันธ์ห้า การจะเกิดความเบื่อหน่ายผู้ที่นั่งมีสมาธิมีนิมิตแล้ว เป็นครั้งแรกๆอาจจะเห็น ซากศพของผู้อื่นนอนตายอยู่ข้างหน้าเรา ถ้าเราเห็นอย่างนั้น เราก็ให้น้อมนึกเข้ามาสู่ตัวเรา ไม่ใช่ไปกลัวผีเสีย ว่าเราก็ต้องตายเช่นนั้นเหมือนกัน เราทำอยู่อย่างนี้ ไม่นาน จิตมันสำนึกขึ้น มีปัญญาขึ้น มันก็จะเกิด สังเวช จนนั่งไปนั่งไปจนกระทั่ง เห็นตัวของตัวเองตาย นั่งนอนตายอยู่ข้างหน้า ดูหน้าดูตาดูตัวอะไรเราเองทั้งสิ้น อย่างนี้นี่แหละโอกาสที่จะถึงพระนิพพานตรงนั้นแหละ ให้จิตเรายอมไปที่มันตายนั่นแหละ เมื่อเป็นไปได้อย่างนั้น เมื่อความเบื่อหน่ายในขันธ์หน้ามีพอเพียง มีปัญญารู้ทัน ตลอดผัสสะทั้งหลายที่เกิดขึ้น สกัดกั้นอยู่หมด ตอนนี้แหละ ความเป็นอริยมรรคเกิดขึ้น ศีลดีสมาธิดีปัญญาดี เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ที่เรียกว่าธรรมรวม หรือรวมใหญ่ หรือพูดภาษาธรรมะว่าธรรมสัมปยุต ถ้าสัมปยุตนั้น ถ้ามาแปลเป็นภาษาไทยมันเรียกว่าต่อสู้ สัมปยุตกัน ต่อสู้กัน แต่ภาษาธรรมะแปลว่ารวม อะไรรวม คือศีลกับสมาธิ และปัญญา มีกำลังเพียบพร้อม เดี๋ยวเป็นอริยมรรค มันจึงรวมกัน ประกอบด้วย ธรรมที่นำมาปฏิบัติ คืออิทธิบาทสี่พละห้า อินทรีย์ห้าโพชฌงค์เจ็ด มรรคแปด สติปัฏฐานสี่เพียรสี่ ทั้งหมดนี้มันรวมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันหมด ทำ ทุกหมวด สมบูรณ์หมด ก็เป็นเรียกว่าเป็นอริยมรรค ธรรมที่ประกอบมรรคก็คืออิทธิบาทสี่พละห้า อินทรีย์ห้าโพชฌงค์เจ็ด นี่เป็นธรรมที่ประกอบ มรรค ถ้าธรรมของที่ถึงพระนิพพานได้ก็ต้องทำโพชฌงค์ แล้ว ไม่ใช่ว่า <coughs> เราจะต้องนั่งไปลงที่อุเบกขาทำโพชฌงค์แล้วจะถึงนิพพาน การที่มันเพียบพร้อม ในการสัมปยุตธรรมมัน ไม่เลือกที่ บางทียืนยืนเดินเดินอยู่มันก็สัมปยุตได้ หรือนอนนอนเล่น นั่งเล่นอยู่ก็สัมปยุตได้ นอกจากเวลาหลับเท่านั้นไม่มี ถ้าตื่นอยู่แล้วจะนอนเล่นนั่งเล่น มันพร้อมกับมันเมื่อไหร่มันก็ สัมปยุต ลักษณะของการทำสัมปยุต ก็คือว่า มันเกิด อาการ ปีติ เกิดสู้ซ่า เป็นตั้งแต่ปลายนิ้วเท้า ตั้งสองข้างขึ้นมา แล้วก็มันเป็นละลอกละลอก ขึ้นมา ตั้งแต่ขา ปลายขาต้นขาจนขึ้นมาถึงทรวงอกขึ้นมาถึงคอ ก็ขึ้นถึง ศีรษะของเรา แล้ว ไอ้ที่มันเป็นละลอกละลอกมันไปรวม บรรทุก อยู่ที่ศีรษะเรา จะมีอาการรู้ว่าหนักที่สุดหนักอึ้งตั้งแต่ครั้งแรกที่รวม การรวมนี่มันจะเกิดเป็นสามละลอก หรือสี่ละลอก มันขึ้นเป็นคล้ายๆลักษณะของ ลูกคลื่นมันขึ้นเข้ามา ตอนนี้จิตใจนี้ เย็นนิ่ง โปร่ง แต่ว่าการรับน้ำหนักที่มันขึ้นศีรษะเรานั้น มันมีความรู้สึก ในขณะนั้น แต่ทนไม่ไหวหนักมาก แล้วก็ ไอ้ที่กายนั่นรู้สึกว่าอย่างนั้น ส่วนที่ใจของเราที่ทรวงอก มันรู้สึกว่า มีเหลืออยู่นิดเดียว ที่จะตายลงไป นี่ตรงนี้สำคัญที่สุด ถ้าเราไม่ติดสักกายะ ไม่ติดอัตตาไม่ติดขันธ์ห้าแล้ว เรายอม ถึงมันจะตายก็ตายไม่ยอมออกนั่งอยู่ตรงนั้น พอจิตใจของเราตัดสินว่ายอมตายตรงนี้ เรียกว่าเป็นที่สุดของทุกข์ ทุกข์ที่สุดทุกข์ที่เจ็บที่ไข้ต่างๆไม่เท่าทุกข์ กับที่ธรรมสัมปยุตนี้ เพราะไอ้ที่เจ็บที่ไข้มันไม่ได้บอกว่าตายที่จิตของเรา แต่เวลาธรรมสัมปยุต มันบอกมันรู้ว่า อ๋อคนเราที่ตายนี่มีอาการลักษณะอย่างนี้เอง มาว่าอย่างนั้น มันรู้สึกขึ้นมาที่จิตว่าเป็นเช่นนั้น เราต้องยอม ถ้าเรายอมแล้ว นี่ ทีนี้มันก็ดูขันธ์ทั้งห้าว่ามันดับจริงไหม มันดูตั้งแต่สัญญาดับตั้งแต่รูปดับสัญญาสังขารวิญญาณ การโกรธตอนนี้ที่มันโกรธที่จิตมันโกรธนั่น เรามีความนึกคิดในขณะนั้นนิดๆหน่อยๆคล้ายกับ <coughs> จาช่างที่เขาช่างของ ช่างกิโล เมื่อของตั้งลงไปบนตาช่าง ไอ้เข็มของกิโลมันก็หมุนไปตามน้ำหนักไปหยุด แล้วพอยกของออกเข็มมันก็หมุนกลับมาที่เดิม ไอ้ที่จิตเรากรวดขันธ์ทั้งห้านี่มันก็กรวดอย่างนั้น กรวดว่ารูปดับแล้วดับจริงรูปดับ เวทนาดับ มันเห็นมันรู้ เวทนานั้นมันรู้ว่าดับ สัญญาก็เหมือนกันมันรู้ว่าดับเพราะนึกอะไรไม่ออก นึกไม่ได้ กขอคงก็นึกไม่ได้ พ่อแม่พี่น้องก็นึกไม่ออกว่าชื่ออะไร แต่กระทั่งนะโมก็นึกไม่ออก จนสุดท้ายก็จนกระทั่งตัวของเราเองว่าชื่ออะไรก็ไม่มีนี่เรียกว่าสัญญาดับ ตอนนี้แหละที่เรียกว่าจิตวิมุตติ พ้นสมมุติตรงนี้ เดิมนั้นจิตเป็นสมมุติมีสมมุติอยู่ยึดสมมุติ ต่อเมื่อเห็นขันธ์ห้าดับแล้วเรายอมแล้วว่าจะไปพระนิพพานแล้วไม่เอาแล้วโลกิยะ เมื่อตรวจ มันแจ้งจ้ากันก่อนตอนที่เรายอมตาย แจ้งจ้าและเบาสบายมากมันหนักอยู่ที่ก้น ตัวปีตินี้ มันมาอยู่ที่สะโพกทั้งสองข้าง แต่ว่าก็ไม่มีอะไรไม่เจ็บไม่ปวดมันรู้ เหมือนกับอะไรถ่วงอยู่ มันก็ปวดสบายทุกอย่าง แล้วก็นั่งอยู่ด้วย แล้วก็ที่ เราจะเป็นอะไรได้ ก็อยู่ที่สังโยชน์เมื่อเกิดขันธ์หน้าถูกต้อง สังโยชน์มันก็ขึ้นมาให้ สังโยชน์นั้น คือกิเลสที่เป็นเยื่อใย ผูกจิตไว้กับโลก เรียกว่าสังโยชน์ คือสักกาย ทิฏฐิ วิจิกิจฉา คือที่เห็นอย่างนั้นพบอย่างนั้นไม่มีวิจิกิจฉา มีปัญญารู้ว่านี่ธรรมรวม นี่ธรรมสัมปยุต นี่ขันธ์ห้าดับ ก็เราตรวจหมดแล้วนี่ ก็รอเวลา ไม่น้อมจิตเข้าไปว่า อยากได้พระนิพพาน อะไรพระอภิธรรมผิดสอนไว้ว่าอย่างนั้นให้น้อมจิตเข้าสู่พระนิพพาน นี่อย่าเอาไปนังขาด และอย่าน้อมนึกไปข้างหลัง ว่าเสียดายโลกบ้างอะไรบ้าง ให้จิตวางเฉยอุเบกขา แล้วก็ตัวรู้ตัวญาณตัวปัญญามันขึ้นมาเอง ละสักกายทิฏฐิได้ วิจิกิจฉาคือไม่สงสัย ในกรรมไม่สงสัยในพระรัตนตรัย ไม่สงสัยในธรรมที่ตนปฏิบัติ ความสงสัยใดๆหมดสิ้น แล้วก็มันสำรวจศีลด้วย เราไม่มีบกพร่องในเรื่องศีล พวกศีลห้าก็ศีลห้าพวกศีลแปดก็ มันสำรวจศีลแปดรู้ ว่าไม่บกพร่อง ผู้ที่มีศีล10 <coughs> สามเณรก็ สำรวจศีล10ถูกต้องไม่มีอะไรบกพร่อง ส่วนพระสงฆ์ก็สำรวจศีลวินัย227ไม่ต้องสำรวจมากว่าอะไรบกพร่องมันก็ขึ้นมาแล้วมันรู้เอง มันรู้หรอบกพร่องอะไร รู้ทันที บกพร่องก็เข้าไม่ได้มันสัมปยุตไม่ได้ มาละได้แค่สามนี้ ละต่อไปอีกไม่ได้ มีปัญญาแค่นั้น จนกระทั่งถอยออกมา จิตใจก็เอิบอิ่มเอิบ เหมือนกับว่า กินอาหารที่อร่อย ไม่หิวไม่กระหายอะไรทั้งสิ้น แล้วก็หน้านี้จะมีการเหมือนมียิ้มอยู่ตลอดเวลาความอิ่มใจความภูมิใจ มันเกิดขึ้น จิตเป็นอยู่อย่างนี้ราว4 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วัน ไม่เกิน7 วัน แล้วมันก็ดับจิตคืนไปสู่ปุถุชนตามเดิม แต่จิตของผู้ได้ทำขั้นตอนนี้ ไม่มีหนทางแล้วที่จะไปตกนรกหรือจะทำชั่วอีก เพราะ ทำปัญญาอันสูงตนรู้แล้ว ตนรู้จักบุญจักบาปดีแล้ว รู้จักศีลดีแล้ว ไม่มีใคร ที่ จะไปทำความชั่วความผิดอีก คำว่าพระโสดา แปลเป็นภาษาไทยให้ชัดก็แปลว่า ผู้มีกระแส อันไหล ลงสู่พระนิพพานอย่างเดียวไม่ไหลไปอีกแล้ว ส่วนสังโยชน์อีก สองละราคะโทสะ ความรักความใคร่ความพอใจได้ครึ่งหนึ่ง ความโกรธความไม่พอใจได้ครึ่งหนึ่ง อันนี้รู้ยาก อยาก ละได้ครึ่งเดียว คือว่าที่รู้ได้คืออย่างนี้ ใครมาด่ามันรู้สึกว่าโกรธ แต่ว่าไม่โต้ตอบ หยุดได้ดับได้ ไอ้ราคะก็เหมือนกัน มันเห็นสิ่งของที่อยากจะได้นั่นแหละ แล้วก็จิตมันรู้ ก็หยุดไม่อยากได้ เรียกว่าข่มไม่ได้ ละได้อีกสองก็รวมเป็นห้า เมื่อรวมมาแล้วผู้ที่ได้สังโยชน์ห้า สังโยชน์สามแล้วก็สองครึ่ง สังโยชน์อีกสองอย่างอย่างละครึ่ง เรียกว่าได้พระสกทาคามิผล เสวยผลราว17 วันหรือ10 วัน เสวยผลเหมือนกับพระอรหันต์ พระโสดาก็เหมือนกัน อันนี้ผู้ที่ละราคะ ความใคร่ความพอใจความชอบ ได้เด็ดขาด ละ ความไม่พอใจทุกชนิดนี้ความโกรธได้เด็ดขาด ให้มีใครมาทำอะไรเราให้เจ็บให้ปวดให้เดือดร้อน ก็ไม่โกรธ อะไรง่ายๆก็ขากเสลดใส่หัวได้ ไม่โกรธ ขนาดนั้นแหละ มันโดนสอบไล่แล้ว มันเป็นเรื่องที่ต้องเจอ อย่างราคะนี้มันก็ต้องเจอ มันสอบด้วยตัวให้เกิดราคะนั่นแหละ มันเห็นเขาเองแหละ ออกด้วยของจริงทั้งสิ้นแหละจำไว้เลยแล้วเราก็รู้แล้วว่าเราสู้ได้ไหม เมื่อเราสู้ได้ไม่กำเริบ จิตไม่กำเริบ จิตไม่มีความกำหนัด จิตไม่มีความไม่พอใจ ได้ชนะ เมื่อได้ห้านี้ มันจำไปอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ออกมา ก็ไม่ขึ้นอีกมันขึ้นแค่นั้น เรียกว่าสังโยชน์ห้าได้บริบูรณ์ ตั้งแต่สักกายะจนถึงโทสะหรือปฏิฆะ ปฏิฆะแปลว่าความไม่พอใจ คือพวกโทสะนั่นแหละ เสวยผลลาไม่เกิน20 วัน ตั้งแต่11 วันถึง20 วัน แล้วก็กลับคืนสภาพเดิมของความเป็นมนุษย์ แต่ พระสกทาคานี้พระอนาคามีนี้ อนาคามีผล ที่มันติดหนักอยู่กับมานะทิฏฐิ ติดหนัก ในพระอรหันต์ที่จะเป็นพระอรหันต์ได้ ละสังโยชน์เบื้องบนได้อีกห้า คือรูปราคะแห่งรูปฌานหรือสิ่งที่ไม่มีรูปอรูปรา รูปฌานหรือสิ่งที่มีรูปจำใจรูปอะไร อรูปราคะคือสิ่งที่ไม่มีรูป หรือติดอรูปฌานด้วย แล้วก็มานะ ตัวมานะถือตัวถือตนเราดีกว่าเขานั่นแหละ เราดีกว่าเขาเรารู้กว่าเขาเราตระกูลสูงกว่าเขา เรารวยกว่าเขาเราสวยเรางามกว่าเขาอะไรเหล่านี้ นั่นตัวมานะ พระอรหันต์ท่านตัดได้ พระอุทธัจจะ มันฟุ้งซ่าน ฟุ้งมากตรงนี้ ฟุ้งแล้วก็ มันอยากจะเป็นครูเป็นอาจารย์ใหญ่โตเที่ยวคิดการใหญ่ทีเดียว แต่ถ้ามีปัญญามันก็ละได้หมดดับ ถ้ามันละได้เก้านี่นะตัวสุดท้ายตัวที่10อวิชชา มันก็ดับเองไม่ต้องไปละอะไรมันเมื่อรู้หมดแล้วเก้าอวิชชามันก็ดับ นี่ เมื่อ ละได้ทั้ง10ก็เป็นพระอรหัตผล พระอรหัตผลนี้ เสวยผล อยู่49 วัน เหมือนแบบอย่างพระพุทธเจ้า ที่เมื่อพระองค์ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ที่เรียกว่าเสวยวิมุตติสุข อยู่ที่โคนไทรโคนว่าโคนจิกสะมุจลิน ที่ นิมิตเพ่งนิมิต อุเทศอะไรเจดีย์ นิมิตเจดีย์ แห่งละ7 วัน 7 วัน จิตไม่คืนคลาย หมายความว่าไม่กลับมาอีกทุกอย่างเด็ดขาดการที่ตัดได้เด็ดขาดนี้ เรียกว่าเป็นสมุจเฉทประหาร ประหารด้วยปัญญา แต่จิตจะรู้ว่าตนหลุดพ้นเด็ดขาด ไม่ต้องไปถามใคร รู้ได้ด้วยเองเห็นเองรู้เอง แล้วต่อมา มันก็ทดสอบทำเราเองสอบไล่เรื่อยมีอยู่เรื่อย จนกว่า จิตไม่มีอะไรที่เป็นกังขา หรือข้องใจ สะอาดตลอดเวลา ถ้ายัง อยู่ในบุญเก่าของความเป็นมนุษย์อยู่ 40-50 ปีจิตของผู้นั้นก็เป็นจิตที่ไม่มีเรื่อง ตลอด40 ปี ตอนนี้ ที่ได้อย่างนี้ท่านเรียกว่า นิพพานไหน นิพพานที่ตนยัง อยู่ในรูปในร่างของมนุษย์อยู่นี้ เขาเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน แล้วก็เมื่อ ดับขันธ์ขันธ์หน้าดับหมด คือตายจริง รูปร่างนี้เน่าหมดเผาไฟไป จิตก็เข้าสู่พระนิพพานถาวร เรียกว่า อนุปาทิเสสนิพพาน จบเลย